สวัสดีครับ เจอกันเซลล์หนึ่งอีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งวันนี้เซลล์หนึ่งมีโปรโมชั่นมาอัปเดตนะครับสำหรับรถ Toyota 2 รุ่นด้านข้างนี้นะครับ ก็คือโปรโมชั่นที่เรามาอัปเดตสำหรับลูกค้าที่มีโครงการที่จะออกรถ ตอนนี้นะครับ ก็คือรถ YARIS Hatchback 5 ประตู แล้วก็ YARIS ATIV ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ โปรโมชั่นที่ผมจะมาอัปเดตนะครับ ก็คือโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นะครับ ดอกเบี้ย 0%กันไปเลย โดยเงื่อนไข ลูกค้าจะต้องดาวน์ที่ 25%นะครับ ผ่อน 48 งวดหรือ 4 ปีนะครับ ก็คือไม่มีดอกเบี้ยกันสักบาทไปเลยนะครับ เรามาดูกันรุ่นรถที่ร่วมโปรโมชั่น ที่ผมบอกก็คือตัวซ้ายมือฝั่งนี้ นะครับ ก็คือเป็น YARIS Hatchback 5 ประตูนะครับ ก็คือโปรโมชั่นที่ผมอัปเดตก็คือทุกเกรดรุ่นนะครับ เข้าร่วมโปรโมชั่นตัวนี้หมดเลยนะครับ ก็คือมีรุ่น เริ่มต้นเลยก็คือเป็นตัว สปอร์ต Smart แล้วก็พรีเมียมแล้วก็พรีเมียม S เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็รุ่นฝั่งขวามือนะครับรุ่นรถที่จะเข้าร่วมนะครับ ก็คือมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับสปอร์ต Smart นะครับ แล้วก็พรีเมียมแล้วก็พรีเมียม Luxury นะครับ แต่รุ่นที่อยู่ด้านขวามือผมนะครับ เป็น ตัว YARIS ATIV ตัวพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวดูรถเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับตอนนี้ราคารถอยู่ที่ 676,000 บาท นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกครับ แต่ถ้า สีปกติราคาจะอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ก็คือเป็นตัวรองท็อปเลย ครับผม ออปชันก็จะประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นผมจะ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตแค่โปรโมชั่นนะครับ ผมจะไม่ได้ลงในส่วนของรายละเอียดของสเปคนะครับ ก็คือมาอัปเดตโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้รับชมกันครับผม ส่วนรุ่นฝามือครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมเหมือนกัน YARIS Hatchback พรีเมียมครับผม ราคาจะอยู่ที่ 679,000 บาท นะครับ ครับ ครับผม ครับผมท้ายนี้ผมจะมา ให้ดูรายละเอียดนะครับ เงื่อนไขรายละเอียดนะครับ ก็คือที่ผมมาอัปเดตข้างต้นดอกเบี้ย 0%นะครับ ลูกค้าดาวน์ที่ 25%ผ่อน 4 ปี4 48 งวด ไม่มีดอกเบี้ยกันสักบาทเลยนะครับ หรือลูกค้า ท่านใด จะไม่ จะมีโปรโมชั่น อย่างอื่นครับ จะให้เอาของแถมแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็คือทักมาผมจะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสทุกกรณี ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพกันไปเลยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งของผมไฟแนนซ์ผ่านง่ายไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ ยังไงก็ทักมาโทรมาผมจะขึ้น ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวยังไงดูกันอีกทีนึงว่าคลิปต่อไปผมจะมีโปรโมชั่นตัวไหนมาอัปเดตนะครับผมขอบคุณครับ